ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง YouTube ก้องเกตหกล้อดัมซิ่งเมืองศรีกันต่อครับ เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาดูรถตีดินครับนี่ ครับ ลงนาปรังเยอะอยู่ครับแถวนี้ เลิกเรียนครับ พากันมาตีดินครับ วันนี้ไร่ละ 500 ครับ ตีดินนะครับนี่ ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ ถือว่าแพงครับ เกี่ยวข้าวก็ไร่ละ 700 ครับ รถเกี่ยวไร่ละ 700 ตีดินก็ไร่ละ 500 ครับ ไถนาไร่ละ 300 ครับแถวนี้ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ราคาครับ ครับนี่ดู มาชมครับการตีดิน ถือว่าแพงไหมก็แพงอยู่ครับ แต่เจ้าของรถก็อยากได้ครับ ราคาดีๆอยู่ครับ ค่าน้ำมันเขามั่งค่าอะไรมั่งครับ ดูครับนี่ คันนี้ออกใหม่ครับเนี่ยยังไม่ถึง 10 ชั่วโมงเลยครับนี่ ทำงานครับนี่ ยังไม่ถึง 10 กิโลเลยครับคันนี้ ออกมาช่วงข้าวสุกแล้วครับก็แบบนี้เลยครับ ออกช่วงนี้ก็ข้อดีคือว่ารถถูกครับ ผ่อน 0% ครับ ดาวก็ถูกครับ ถ้าออกหน้าไถนานี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ราคาครับนี่ โอ้โคตรแพงครับ มาก็เหมือนกันนะครับ อยากได้ของถูกๆครับ ออกมาไม่มีงานก็ทำไงครับ ต้องออกครับ เพราะมันถูกแล้ว งานเดี๋ยวมันก็มีแล้วครับ ให้แต่มีรถ ให้แต่คนขยันก็ทำได้เลยครับงาน ครับ นะครับนี่ L40 ครับนี่ แล้วก็ 4018 นะครับนี่ คูโบต้า คูโบต้าเจริญชัยศรีสะเกษครับ โอ้ จ้านี่ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวพก ว้า ช็อตเอาเนี่ย โอ้ย ไอ้เท้าเก่ง พอ ไอ้จะได้ต่อเลยเต้ เต้ เห็นต่อเต้ เต้ ไอ้จบเรื่องนะ ว่าใครเอ้ยเกิดจองจ้อเหนื่อย ดูครับนี่รูปเป็นอะไรครับนี่ กระไดไว้จองมันเสมอ ครั้งนี้ว่าเองดอกสกีเจ๋งครั้งไหนแม่ จองเลยดอกสกีเจ๋งเหยใครเอ้ย ตอนนี้เมื่อครั้งดอกสกีเจ๋งเลิกเจ๋งครั้งนอกติด ไอ้กลึกอันนี้เรื่องพาเลิงติดว่าเวสครั้งยังไง
เฮ้ย แค่พาสอดละ
เกิดน้ำมือ
เป็น เป็นนะ
เกิดเน็ต
ฮะ
เกิดเน็ต
เฮ้ย
เกิดเน็ต
บา
โตเหอะ
กว่าใจเย็นนะ
ใจเย็นมันเต้ใจคงเฮยกีตา อันนั้นเปลี่ยนน้ำซูนเฮ้ย เมื่อถอยเดี๋ยวถอยก่อนครับในเดี๋ยวเปียก
ไกลไกล
โอ้พกมัดเฮ้ยนี่ เฮ้ยได้เจ้าเต้น พอดีเฮ้ยพอดีเฮ้ยต่อเลยพอดีเฮ้ย เฮ้ยได้เจ้าเต้น ได้เจ้าเต้น ฮะ ได้เจ้าเต้นเจ้าเต้น
วิดีโอได้ยาว
เคยนูมีจ่ามือเฮ้ยหนู เราต้องถอยนะครับตอนนี้โอ้โหดูครับนี่มันเล่นดูครับนี่ ดูทำอะไรครับนี่ เคยมีจ่ามือหนู ว่ากดเจ้าละวะ ดูครับนี่ เปิดน้ำใส่ครับนาปรังครับ กัด ดูครับนี่ ไปแล้วครับช่วงนี้กลางสนุกครับนี่ วัยรุ่นทำกินครับทุกวันนี้ งวดคันนี้ก็ปีละแสนครับส่งเป็นปีครับ ปีละแสนน่าจะ ได้ยินคร่าวๆน่าจะ6 ปีหรือเปล่า ประมาณนี้แหละครับน่าจะ6 ปีแล้วครับ ดาว120,000ครับคันนี้ งวด ปีละแสน ถ้าไม่6ก็8 ปีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดครับผมก็ลืมเหมือนกันครับนี่ แต่ก็บริการดีอยู่ครับคูโบต้าทุกวันนี้ น่าจะสองกระต่ายครับคันนี้ สองหายครับ สองกระต่าย ดูครับนี่ มาดูครับนี่ นี่มือก็จะสั่นๆหน่อยนะครับนี่ รถนี้อยู่ไกลไม่ได้ครับนี่อันตรายครับคันนี้ เล่นไม่รู้เลยคันนี้ กัด อาโจลกันนานะกัดกันนาสีข้างในสีข้างนอกใช่นะ อากัดกันนาโยนะเวมาถอยนะ กัดกันนานะ
อ๋อกำลังกัด
ตรงเล่นอากำมาใกล้ได้ไงน้องเต้นไรน้องเตรเฮ้ยนี่ โอ้ยไปเลยกันนายเลยเฮ้ย อามากัดเต็บเลยเฮ้ยน้องรุยเฮ้ย นี่กันนายนี่นะ เอาล่ะสุดโต๊ะสู้จับโต๊ะ นี่มีอะไรทำครับคันนี้ นี่อากาศกันนายใช่นะ นี่ใหญ่รุยเงย เอาไว้กี่ปีรอบนี่แนวนี่จะไว้รอบกร้อย อยู่บ้านปีรอบนะ เอ้ยโชว์ตัวจังเลย ดูครับเราต้องมีงานกันครับคันนี้อยู่ใกล้ไม่ได้ครับ เจ้าของนาบอกว่าเอาให้เสร็จครับคืนนี้ กี่ทุ่มก็ไม่ว่าครับให้เสร็จครับนี่รีบ ประมาณไร่หนึ่งเลยครับนี่ เราจะพาไปขี่รถไถแล้วนะครับนี่ แต่เราดูก่อนครับ ผมมาจากโรงเรียนครับนี่ใส่เสื้อเรียนมาครับ ลงไม่ได้ครับเดี๋ยวเปื้อนครับ มือใหม่ครับเจ้านี้มือใหม่หัดขับครับ รถกำลังลงน้ำผมว่าลงตีดินนี่ยังไม่ถึง10 ไร่ครับปีนี้ กำลังได้รถครับนี่ เตรียมดินปลูกข้าวครับ ก๊อต ก๊อต ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ขอบคุณครับ